ในหลาย ๆ พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะคะ ก็ได้มีการส่งมอบเครื่องมือทางการแพทย์ต่าง ๆ รวมไปถึงส่งมอบเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปติดตั้งตามสถานที่ต่าง ๆ รวมไปถึงแหล่งชุมชนค่ะ เพื่อรักษาชีวิตคนนะคะ ในภาวะที่เกิดหัวใจหยุดเต้นแบบเฉียบพลันนะคะ แล้วก็เกิดเป็นภาวะฉุกเฉินขึ้น จะเป็นที่ไหนกันบ้างติดตามค่ะ
เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการ
ที่จังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้เป็นประธานในพิธีมอบเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ หรือ เอ อี ดี จำนวน สิบเอ็ด เครื่อง ให้กับผู้แทนจาก สาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำไปติดตั้งตามสถานที่แหล่งชุมชนต่างๆ ในพื้นที่ เก้า อำเภอของจังหวัดตาก เพื่อรักษาชีวิตของคนที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ในภาวะฉุกเฉิน โดยมีนางสริสาพิรมรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตาก หน่วยงานจากกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุข รวมถึงเหล่ากาชาดจังหวัดตากเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย ที่จังหวัดนครสวรรค์ นายสิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีมอบเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติของสภากาชาดไทย โดยมีนางสุกัญญาชุมอุปการนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ณ ศาลาประชาคมจังหวัดนครสวรรค์ สำหรับจังหวัดนครสวรรค์นั้นได้รับการจัดสรรเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติของสภากาชาดไทยจำนวน สิบหก เครื่องด้วยกัน โดยคณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกสถานที่ติดตั้ง ให้ติดตั้งณศาลากลางจังหวัดจำนวนหนึ่งเครื่อง สำนักงานขนส่งจังหวัดแห่งที่สองจำนวนหนึ่งเครื่อง สถานีรถไฟชุมแสงจำนวนหนึ่งเครื่อง ที่ว่าการอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอ อำเภอละหนึ่งเครื่อง ได้แก่ที่ว่าการอำเภอท่าตะโก หนองบัว ก้าวเลี้ยวไผ่สาลี พยุหคีรี ลาดยาว ตากฟ้า บรรพตพิสัย ตาคลี โกรกพระ แม่วง ชุมตาบง และที่ว่าการอำเภอแม่เปิล ที่จังหวัดพิจิตร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร นายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนาวาเอกหญิงอินทิราตันเจริญ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร ได้เป็นผู้แทนส่งมอบเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติหรือ เอ อี ดี จากสภากาชาดไทย โดยมอบให้กับนายแพทย์กมลกัญญาประสิทธิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตร ตามโครงการบริจาคเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ ระหว่างสภากาชาดไทย กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงมหาดไทย จำนวน สิบสาม เครื่อง โดยให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร เป็นผู้พิจารณาคัดเลือกสถานที่ติดตั้ง ทั้งนี้ข้อมูลจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดพิจิตรมีผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน นอกโรงพยาบาลจำนวน สี่ร้อยแปดสิบสี่ ราย และสามารถช่วยฟื้นคืนชีพจนผู้ป่วยรู้สึกตัว มีสัญญาณชีพคืนมา และส่งต่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจำนวน เจ็ดสิบแปด ราย คิดเป็นร้อยละ สิบหก จุดหนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าทุกพื้นที่มีเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ และประชาชนมีความรู้เรื่องการช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้น ผู้ป่วยจะมีโอกาสรอดชีวิตได้มากขึ้น
ช่วยเหลือนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่